ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ สำนักงานที่ดินเขื่องในค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เอ สวัสดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่พี่น้องได้โทรเข้ามาสอบถาม หรือว่าสอบถาม อ่า ผ่านทางเพจที่ดินเขื่องในเรานะคะว่า เอ่อ ที่บ่มีหลักฐานสามารถนำมาออกโฉนดที่ดินได้บ่นั่นนะคะ อ่า อยากจะเรียนให้พี่น้องทราบว่าที่ที่บ่มีหลักฐาน ก็คือหมายถึงที่บ่ได้มีเอกสารสิทธิ์ประเภทนี้นะคะ จะมีหนึ่งใบจอง สอง สคหนึ่ง สาม ประเภทนสสามนะคะ บ่ว่าสิเป็นครุฑเขียวครุฑดำค่ะ อันนี้คือเราเอิ้นว่าที่ที่มีหลักฐาน สำหรับพี่น้องที่บ่ได้มีเอกสาร เอ่อ ที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นที่ที่บ่มีหลักฐานนะคะ แล้วมีคำถามต่อว่าที่ที่มีใบพบทห้าเนี่ยเอามาออกโฉนดที่ดินได้บ่นะคะ ย้อนกลับไปกับเมื่อกี้ ที่ที่มีหลักฐานก็จะเป็น มีแค่สคหนึ่งใบจองนสสามนะคะ เพราะฉะนั้นใบพบทห้าบ่แม่นหลักฐานที่จะนำมาออกโฉนดที่ดินได้ค่ะ แล้วส่วนที่ว่างเปล่าที่พี่น้องครอบครองทำประโยชน์อยู่นั่นนะคะก็สามารถทำกินทำประโยชน์เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเราต่อไปได้ค่ะ ครอบครองทำประโยชน์ต่อไปได้นะคะ ส่วนเรื่องว่าที่บ่มีหลักฐานที่จะสามารถนำมาออกโฉนดได้บ่นั่นนะคะ กับถ้าบ่มีหลักฐานในเขตพื้นที่อำเภอเขื่องในเรานั่นนะคะ เนี่ยอาจจะบ่สามารถนำมาออกเป็นโฉนดที่ดินได้ เนื่องจากว่า พื้นที่อำเภอเขื่องในของเรานะคะ ได้ประกาศเป็นเขต สปก.ทั้งเบิดทั้งอำเภอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะนำเอกสารหลักฐานมาขอออกโฉนดที่ดินได้ ก็ต้องมีหลักฐานเท่านั้นค่ะ